สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ สูตรเด็ดเพื่อนเกษตร ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปลอดภัย 100%ค่ะ เป้าหมายการเรียนรู้ของเราในวันนี้คือ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของการปราบศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ เรียนรู้วิธีการทำสูตรเด็ดต่างๆ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้จริงในแปลงเกษตรของตนเองได้ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของการปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาตินั้น เกิดจากความกังวลเรื่องสารเคมีตกค้างในพืชผักที่เราบริโภคกันทุกวัน รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเกษตรกรเอง การหันมาใช้วิธีธรรมชาติจึงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนกว่าค่ะ เนื้อหาหลักของเราวันนี้จะแบ่งเป็น 3 จุดย่อยๆ นะคะ จุดที่ 1 ทำไมต้องปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ ลองนึกภาพตามนะคะ ทุ่งข้าวโพดสีเขียวขจีที่เคยอุดมสมดุล กลับต้องเหี่ยวเฉาเพราะหนอนเจาะลำต้นกัดกิน หรือผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินเอง กลับมีรอยกัดแทะของแมลงเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่เกษตรกรต้องเผชิญอยู่ทุกวัน และการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชก็เหมือนดาบสองคม นอกจากจะกำจัดศัตรูพืชได้แล้ว ยังส่งผลเสียต่อดิน น้ำ อากาศ และสุขภาพของเกษตรกรเองด้วย การหันมาใช้วิธีธรรมชาติจึงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนกว่าค่ะ เนื้อหาหลักของเราวันนี้จะแบ่งเป็น 3 จุดย่อยๆ นะคะ จุดที่ 1 ทำไมต้องปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ ลองนึกภาพตามนะคะ ทุ่งข้าวโพดสีเขียวขจีที่เคยอุดมสมบูรณ์ กลับต้องเหี่ยวเฉาเพราะหนอนเจาะลำต้นกัดกิน หรือผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินเอง กลับมีรอยกัดแทะของแมลงเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่เกษตรกรต้องเผชิญอยู่ทุกวัน และการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชก็เหมือนดาบสองคม นอกจากจะกำจัดศัตรูพืชได้แล้ว ยังส่งผลเสียต่อดิน น้ำ อากาศ และสุขภาพของเราอีกด้วย การปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ โดยเน้นการสร้างสมดุลของระบบนิเวศในแปลงเกษตรของเรา ส่งเสริมให้มีแมลงที่เป็นประโยชน์มาช่วยควบคุมศัตรูพืช ลดการใช้สารเคมี และทำให้พืชผักของเราปลอดภัยจากสารพิษค่ะ จุดที่ 2 สูตรเด็ดปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติที่เพื่อนเกษตรแนะนำ เพื่อนเกษตรของเราหลายคนได้ทดลองใช้สูตรเด็ดต่างๆ และได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจมาก วันนี้เราจะมาแชร์ 3 สูตรยอดนิยมค่ะ สูตรที่ 1 น้ำหมักชีวภาพไล่แมลง ส่วนผสมก็ง่ายๆเลยค่ะ มีเศษผักผลไม้ น้ำตาลทรายแดง และน้ำสะอาด นำมาหมักทิ้งไว้ประมาณ 15-30 วัน แล้วนำไปผสมน้ำเจือจาง ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช จะช่วยไล่แมลงได้ดีมากค่ะ สูตรที่ 2 น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้เป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่าน มีฤทธิ์ในการไล่แมลงและเชื้อราได้ดี นำมาผสมน้ำเจือจาง ฉีดพ่นก็ช่วยป้องกันโรคพืชได้ค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องความเข้มข้นนะคะ ถ้าเข้มข้นเกินไปอาจทำให้พืชไหม้ได้ สูตรที่ 3 พริก กระเทียม ตะไคร้ สูตรนี้ได้กลิ่นฉุนๆ แต่แมลงไม่ชอบค่ะ นำพริก กระเทียม ตะไคร้ มาตำรวมกัน แล้วนำไปแช่น้ำทิ้งไว้1คืน กรองเอาแต่น้ำไปฉีดพ่น ก็ช่วยไล่แมลงได้ดีเช่นกันค่ะ จุดที่ 3 แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง การปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ ไม่ใช่แค่การทำตามสูตรอย่างเดียว แต่ต้องเข้าใจถึงระบบนิเวศในแปลงเกษตรของเราด้วยค่ะ เราต้องสังเกตว่ามีแมลงอะไรบ้าง พืชของเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร และปรับวิธีการให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพบว่ามีหนอนผีเสื้อระบาดในแปลงผัก เราอาจจะปลูกพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน เช่น ดาวเรือง หรือโหระพา ไว้รอบๆแปลงผัก เพื่อช่วยไล่ผีเสื้อ หรืออาจจะปล่อยแตนเบียน ซึ่งเป็นศัตรูตามธรรมชาติของหนอนผีเสื้อ มาช่วยกำจัดก็ได้ค่ะ การทำเกษตรแบบธรรมชาติต้องใช้ความอดทนและความใส่ใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือพืชผักที่ปลอดภัย มีคุณภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลองนำสูตรเด็ดเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ รับรองว่าคุณจะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และปลอดภัย 100%อย่างแน่นอนค่ะ สรุปจุดสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้คือ การปราบศัตรูพืชแบบธรรมชาติ เป็นทางเลือกที่ยั่งยืนกว่าการใช้สารเคมี เราได้เรียนรู้วิธีการทำสูตรเด็ดต่างๆ และแนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สิ่งสำคัญคือการสังเกตและปรับวิธีการให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเราเองค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับทำเกษตรแบบธรรมชาตินะคะ